献给旅行者365日365วันสำหรับนักเดินทาง วันที่ 10 กันยายน บทกวีคัดสรรของโอหยางเซียว กระสวนทำนองวสันต์หอหยก จะบอกวันหวนคืนหน้าสุรา มิทันเอ่ยยุพาสะอื้นอั้น มนุษย์เรารักลึกซึ้งโศกจาบัน คับแค้นนั้นมิเกี่ยวข้องลมจันทรา เพลงอำลาจงอย่าร้องเพลงใหม่ เพลงเดียวไซใจปั่นป่วนโศกครวญหา ยามนี้ขอชมโบตันอันงามตา กล่าวคำลาลมวสันต์ด้วยกันที กระสวนทำนองเซิงจ้าจื่อ คืนเทศกาลโคมไฟ คืนศาสตร์โคมณปีกลาย โคมเรียงรายดุจกลางวัน ปลายกิ่งหลิวคือเพ็ญจันทร์ คนนัดกันหลังสนธยา คืนศาสตร์โคมณปีนี้ ยังคงมีโคมจันทรา คนปีกลายไม่เห็นหน้า หลั่งน้ำตาแขนเสื้อนอง กระสวนทำนองคลื่นชะทราย ชูเมรัยวานลมบูรพา อย่าเพิ่งไคลคลา ทางหลิวตะวันออกลั่วหยางนครา คราก่อนจูงมือเที่ยวท่องไป ทั่วในดงมาลี พบพรากรวดเร็วเหลือที่ คับแค้นฤดี ปีกลายผกามิแดงเท่าปีนี้ ปีหน้าเสียดายยิ่งงามใหญ่ ผู้ใดร่วมทัศนา